สวัสดีนักเรียน ที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมครูนิกครูนักขัต ครุฑนอกนะครับ วันนี้ จะมาสอนเกี่ยวกับการ connect router Wi-Fi นะครับ หรือ router Wireless ซึ่งในวันนี้เราจะใช้ Router ของ ASUS RTN 10 บวกนะครับ ตัวนี้เป็น Router Wi-Fi ซึ่งมีอยู่ 3 ฟังก์ชันด้วยกันก็คือ ฟังก์ชันที่ 1 เป็น Router Wi-Fi ธรรมดา ฟังก์ชันที่ 2 เป็น Repeater ในตัวนะครับ Repeater คืออะไร Repeater ก็คือ เป็นตัวสำหรับ รับสัญญาณมา แล้วก็เก็บสัญญาณไว้เพื่อที่จะปล่อยต่อ อีกทอดหนึ่งนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่ 3 เป็น Access Point ตัว Access Point เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Repeater นะครับ มันจะต่างกันก็คือมันจะไปจับสัญญาณของ Wi-Fi ตัวหนึ่งไว้ แล้วก็มาเก็บแล้วก็มาปล่อยสัญญาณอีกทีหนึ่งซึ่ง ปล่อยเป็นชื่อของตัวเองนะครับ ส่วน Repeater ก็คือเก็บสัญญาณแล้วก็มันจะมาปล่อยเป็นชื่อของตัวที่มันเก็บสัญญาณมานะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันว่า มันมีอะไรบ้าง มีเสา อันที่หนึ่งก็คือมีเสาส่งสัญญาณนะครับ ส่วนทีนี้เรามาดูข้างหลัง เห็นไหมครับ ข้างหลังก็จะมีปุ่มแรก รูแรกนะครับ รูแรกก็คือรูเสียบ ไฟเข้ามาเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ไฟ อันที่สองก็คือปุ่ม power ปิดเปิดเครื่อง นะครับ อันที่สาม เป็นที่ restart เครื่อง ขอโทษครับ เป็นที่ reset เครื่องไม่ใช่ restart เป็นปุ่ม reset เครื่อง ซึ่งเราไม่สามารถ เอานิ้ว ธรรมดาจิ้มเข้าไปได้ เราต้องหาพวกไม้จิ้มฟัน พวกคลิปหนีบกระดาษหรือปากกา จิ้ม จิ้มเข้าไปแล้วก็นับ 1-5 ในใจ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อย ตัว Router จะทำการรีเซ็ตเครื่องให้เป็นค่าของโรงงานนะครับ ส่วนช่องถัดมาเป็นช่องเสียบสายเน็ตเข้ามาเพื่อที่จะปล่อยนะครับ มันจะเป็นตัวสีขาวๆนะครับ ส่วนอีก 4 ช่องที่เหลือ 4 ช่องที่เหลือเนี่ยเป็นช่องแลนนะครับ เพื่อที่จะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ ก็คือตัวนี้เป็นตัวรับเน็ตเข้ามาเพื่อที่จะปล่อยตัวสีขาวเนี่ย ส่วนช่องสีดำเนี่ยเป็นช่องที่จะปล่อยเน็ตออกไป เพื่อที่จะใช้กับเครื่อง PC นะครับ เครื่องใช้กับแลนปกตินะครับ ก็จะมีเท่านี้ แล้วทีนี้เรามาดูตรงนี้ข้างล่าง เห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่าง เดี๋ยวครูจะขึ้นรูปให้ดู ครูจะถ่ายรูปแล้วขึ้นให้ดู เรามาดูกัน ตรงนี้มันจะบอกว่า SSID SSID ก็คือเป็นชื่อของตัว Router ตัวนี้ เวลาเราเสียบปลั๊กปล่อยสัญญาณ Router Wi-Fi แต่ละตัวมันก็จะมีชื่อของมันนะครับ ชื่อตัวนี้มันก็จะเป็น ASUS ชื่อ และต่อมาช่อง IP address IP address ก็คือที่อยู่ของเจ้าตัวนี้ เวลาเราจะเข้าไปเซตค่าของ Router ตัวนี้ เราต้องเอา IP address ของเครื่องนี้ยิงเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปตั้งค่า และช่องต่อมา username และก็ password เราต้องมี username แล้วก็ password เพื่อที่จะเข้าเครื่องตัวนี้ได้ ถ้าเราไม่มี username password เราก็ไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าตัวนี้ได้นะครับ เป็นตัวล็อกที่มากับตัวนี้ก็จะมีสายแลน1เส้น เพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้ากับ Router ตัวนี้ เวลาจะเชื่อมต่อ เวลาที่เราจะเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เราเสียบไปที่ช่องแลนช่องที่1นะครับ เสียบเข้าไปช่องที่1ปึ๊บแบบนี้ เสียบใส่ช่องที่1นะครับ ไม่ได้เสียบใส่ช่องเน็ต เสียบใส่ช่องที่1แล้วก็เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กของเรา นี่ ลกไปหน่อย นี่ก็คือ อะแดปเตอร์ เสียบชาร์จไฟ ถึงเวลาเราก็เสียบปึ๊บเข้าไป รูที่หนึ่ง แล้วก็เสียบไฟ ปึ๊บ ตอนนี้มันปิดอยู่เราก็กดเปิด กดเปิดปึ๊บ ไฟตัว Router ก็จะขึ้นนะ เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้เราก็รู้วิธี ปิดวิธีเปิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปเรามาดูวิธีการตั้งค่า กันยังไง ไปดูกันครับ
เอาละครับ หลังจากที่ ได้แนะนำอุปกรณ์กันไปแล้วนะ ทีนี้ เรามาดูวิธีการ connect เข้ากับตัว Router Wireless กันนะครับ เรามาดูข้างหลังกันก่อน เมื่อกี้อาจจะมองเห็นไม่ชัด ข้างหลังของตัว Router นะครับ มันก็จะมี SSID ก็คือชื่อ Router เวลาปล่อยสัญญาณออกมา ในที่นี้มันชื่อว่า ASUS ASUS เรามาดูกันว่า ใช่ ASUS หรือเปล่าเห็นไหมครับ มี ASUS บรรทัดต่อมานะครับ ก็คือ IP address IP address ก็คือเหมือน ที่อยู่ของเรานั่นแหละครับ บ้านเลขที่บ้านเลขที่ 20 หมู่นั้นหมู่นี้อยู่จังหวัดไหน ไอ้นี่ก็เหมือนกันตัว IP address ก็คือที่อยู่ของ Router ตัวนี้ เวลาเราจะ ตั้งค่า Router นะครับ เราก็ต้องเขียน ที่อยู่เหมือนเขียนจดหมาย จากหน้าซองถึงแล้วก็มา เขียนที่อยู่ 192.168.1.1 นี่ก็คือที่อยู่ เมื่อกี้ผมล็อกเอาท์ ไว้แล้วนะครับผมออกจากระบบก่อนทีนี้ลองมาเข้าที่อยู่ใหม่ เข้าใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมเข้าสู่ระบบไว้แล้ว ทีนี้เรามาดู เวลาเราเข้ามาแรกๆ มันก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านเราจะมาจากไหน ซึ่งเราไม่เคยรู้เลย เอามาจากข้างหลังเหมือนกันนะครับ ที่อยู่เห็นไหม แล้วก็ username ก็เป็น admin password ก็คือ admin เหมือนกัน ชื่อผู้ใช้ admin password ก็จะเป็น admin เหมือนกัน เราก็เข้ามาสู่ หน้าต่าง ของการตั้งค่าตัว Router นะครับ ทีนี้มาดู Opera Mode Router ตัวนี้อย่างที่บอกไป ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน โหมดที่ 1 จะเป็น Wireless Router Mode ก็คือ เป็นตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นั่นเอง ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว Repeater เป็นตัวทวนสัญญาณ ก็คือ รับสัญญาณจากตัวปล่อย Wi-Fi ตัวหนึ่งนะครับ รับมาเก็บไว้ที่เครื่องของมัน แล้วก็ปล่อยสัญญาณออกไป เป็นตัว Wi-Fi ตัวที่รับมานั่นแหละครับ ส่วนอันที่ 3 เป็น Access Point Access Point คืออะไร Access Point ก็คือ จะคล้ายๆกับ Repeater ก็คือมันจะรับสัญญาณมาจากตัวปล่อย Wi-Fi นะครับ รับสัญญาณมา แล้วก็มาปล่อย สัญญาณเป็นชื่อของตัวเอง เป็น Repeater แต่ในที่นี้ ผมจะมาตั้งค่าเฉพาะตัวที่เป็น Wireless Router นะครับ เป็นตั้งค่า Wi-Fi ธรรมดา พอมาหน้านี้ ปึ๊บ ให้เราไปเลือกที่ Advanced System Advanced Setting โอเค ลิ้นแข็งไปหน่อย ไม่ค่อยเก่งพูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ทีนี้ ก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะตั้งค่า เราจะตั้งค่า Wi-Fi หรือ Wireless นั่นเอง ให้เราเลือกที่ Wireless นะครับ ไปที่ Advanced Setting แล้วไปเลือกที่ Wireless จากนั้นเรามาดูกัน ช่องที่ 1 ก็คือ SSID ที่บอกไปเมื่อกี้ SSID คืออะไรครับ ก็คือชื่อของ Wireless สมมติเปลี่ยนชื่อ เป็น com co computer room นะครับ สมมติเปลี่ยนชื่อเป็น computer room แล้วลองกด apply ดู ก็จะรอประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ให้ ตัว Router ตัวนี้มัน reboot ตัวเอง เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อ เรามาดูนะครับ ชื่อตอนนี้ยังเป็น ASUS เป็นชื่อเดิมอยู่นะครับ พอมัน reboot ตัวเองเสร็จ ชื่อตัว ASUS ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ตัว Computer Room รอสักพัก น่าจะ reboot เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูชื่อกัน มี computer room มา แต่ตัว ASUS ยังไม่หาย แต่ตัว ASUS ยังไม่หาย ตัว ASUS หายไปแล้ว ตอนนี้มัน reboot ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ refresh ตัวนี้ใหม่ เข้ามาแล้ว ตอนนี้เป็น computer room นะครับ Wi-Fi ซึ่งตอนนี้ใครเข้าก็เข้าได้เลย ใช่ไหมครับ ใครเชื่อมต่อก็เข้าได้เลย เพราะว่า เห็นไหม Connect Limited ที่มันใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ต่อเน็ตเข้าไป ตอนนี้ใครเข้าใช้ก็ Login Connect เข้าไปใช้ได้เลย เพราะว่ามันไม่มี Security ไม่มีระบบป้องกันอะไร ทีนี้เราจะมาใส่ password ให้กับตัว Router Wi-Fi ตัวนี้เพื่อที่คนอื่นมาใช้จะได้เข้าใช้ไม่ได้ ทีนี้วิธีตั้งค่าให้มี password ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ ให้เลือกตัวนี้ให้เป็นWPA2 ตัวนี้ตัวแรกปึ๊บให้เลือกเป็นตัวนี้ จากนั้นตรงนี้เห็นไหมครับ Please type password เนี่ย ให้ใส่ password ที่เราต้องการจะตั้งค่า ในที่นี้ใส่เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอา password ง่ายๆ แล้วกด apply แค่นี้ก็จะสามารถใส่ password เพื่อที่จะไม่ให้ข้างบ้าน มาแอบเล่นเน็ตเรา เรียบร้อย complete ทีนี้เรามาดูกันว่าตัว computer room ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ connect ทิ้งไว้อยู่ disconnect ไป มันจะไม่หาย ทีนี้เรามาดู computer room ที่เราเพิ่งตั้งค่าใหม่ เห็นไหมครับ พอกด connect เข้าไปมันก็จะมีให้ใส่ password ลองใส่เข้าไป 1 2 3 4 5 6 สมมุติว่าเดาๆไม่รู้ password เห็นไหมครับ ใส่แล้วมันไม่สามารถ connect เข้าไปได้ ทีนี้เราก็ลองใส่ตัวที่ถูกลงไป 6 7 8 9 yes อ้าวโอเค ได้เรียบร้อย ทีนี้เรามาล็อกอีกชั้นที่2ตรงนี้จำได้ไหมครับที่อยู่ตัวนี้เป็นที่อยู่ basic ของ Router ใครซื้อ Router มาใหม่ มันก็จะเป็นที่อยู่นี้เกือบทั้งหมดเกือบทุกยี่ห้อทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนที่อยู่เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นสามารถเดาที่อยู่ของ Router เราได้ วิธีการเปลี่ยนที่อยู่ให้มาเลือกตรง LAN ตัวนี้ LAN ตัวนี้นะเห็น IP address ตัวนี้ไหม มันยังเป็น 192.168.1.1 อยู่ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนตัวเลขชุดที่ 3 ตัวเลขชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 คงไว้เหมือนเดิม 192.168 จุดชุดที่ 3 ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นจุด 11 แล้วกัน แล้วกด apply โอเค ก็ต้องรอมันรีบูตเวลาเราตั้งค่าอะไรเสร็จไปอย่างหนึ่งแล้วกด apply เครื่องมันก็จะทำการรีบูตตัวเองใหม่เพื่อที่จะเปิดคำสั่งใหม่ที่เราป้อนไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอได้แต่รอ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 ต่อไปนะเสร็จแล้วเราสังเกตเห็นไหมครับที่อยู่เปลี่ยนไป 192.168.11.1 ถึงมันจะขึ้น error แต่ที่อยู่มันก็เปลี่ยนนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเราลอง connect ไปที่ที่อยู่เดิมก็คือ 192.168.1.1 ดูว่ามันยังสามารถ connect ได้อยู่หรือเปล่ามันหมุนอยู่นะไม่ไปเอาหลุดใช่เอาใหม่นะครับ มันหมุนนะครับ แล้วมันไม่ไปไหนมาไหนเลย เพราะว่ามันไม่มีที่อยู่นี้อยู่แล้ว บ้านโดนยึดไปแล้ว โดนธนาคารยึดไปที่อยู่นี้ไม่มีในสารระบบเรียบร้อยแต่ไม่สามารถเข้าถึงไซต์นี้ได้ เพราะว่าที่อยู่นี้มันไม่มีแล้ว ทีนี้เราลองใส่ที่อยู่ใหม่ที่เราเพิ่งไปขอที่อำเภอมาเมื่อกี้ มาดูที่อยู่ใหม่ เรียกเข้าไป ให้ใส่ชื่อผู้ใช้ แอดมินมาด้วย แอดมิน แค่นี้เรา connect เข้ามาได้เรียบร้อย ทีนี้ขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็คือ เห็นไหมครับตรงรหัสผ่านเข้ามาตั้งค่าเมื่อกี้ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมันเป็นแอดมินแล้วก็แอดมินซึ่ง Router หลายๆตัวก็ใช้ password แต่ว่ารหัสผ่านตัวนี้เราจะทำยังไง เราจะเปลี่ยนกันครับ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็น password ที่เราสามารถรู้ได้แค่คนเดียว คนอื่นไม่รู้ ให้เราไปที่ Advanced System ไป Setting เหมือนเดิม แล้วก็มาเลือก Administration ตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็น New Password ให้เราใส่ Password ตัวใหม่ลงไป ใส่อะไรก็ได้ที่คิดว่าคนอื่นจะเดาไม่ได้ ในที่นี้มันบอกเห็นไหมครับตรงนี้ ห้ามใส่เกิน 12 อักขระเห็นไหม16 ห้ามใส่เกิน 16 ตัวอักษร หรือ 16 ตัวอักขระนั่นเอง ผมใส่แค่ 4 ก็พอ ในที่นี้เอา password ที่ยากที่สุดที่คิดว่าคนอื่นจะเดาไม่ได้ เอายากสุดๆเลยนะครับ 1 2 3 4 ยากที่สุดนะ 1พอเสร็จแล้วกด apply ตกลงรอ ตัวนี้ได้แต่รอ อย่างเดียว โอเคขึ้น error เหมือนเดิม เรามาลองรีเซ็ตดูทีนี้ ลองใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน เมื่อก่อนเป็น admin admin ครับ เราลองใส่รหัสผ่านตัวเดิมก่อนว่า มันใช้ได้หรือเปล่า admin ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่สามารถ เข้าถึงการตั้งค่าได้ ทีนี้เรามาลอง ใส่รหัสตัวใหม่ที่เราเพิ่งตั้งไปตะกี้ เป็น admin รหัสผ่าน 1234 แล้วกดเข้าสู่ระบบตกลงโอเค ได้ แค่นี้ก็ถือว่าสำเร็จ ไปหนึ่งอย่างนะ สำเร็จ เกี่ยวกับการตั้งค่า Router Wireless ในวันนี้แล้วนะครับก็ หวังว่า คลิปวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ กับ ทุกๆคนกับหลายๆคนที่ ได้เข้ามา ดูกันนะครับ เวลาไม่นานประมาณ 10 ถึง 20 นาที ที่ผม ได้อยู่ในที่นี้ก็ หวังว่า คนที่เข้ามาจะไม่เบื่อนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับก็จะมี Facebook นักขัต ครุฑนอกเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ YouTube ช่องนักขัต ครุฑนอกเหมือนกัน เขียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มี เว็บบล็อกนะครับก็จะมีครู นักขัด .blogspot.com ลองเข้ามาติดตามกันดูนะครับ วันนี้ผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลามารับชมนะครับ ขอขอบคุณ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ